ลุง ตกลง มหาชัยอ่ะ กุ้งมหาชัยอ่ะ กับหอยทองหล่อ อันไหนน่ากลัวกว่ากัน
หอย
หอยน่ากลัวกว่าใช่ไหม
หอยน่ากลัว
เพราะว่าเปิดไทม์ไลน์ไม่ได้ใช่ป่ะ ถ้าเปิดไทม์ไลน์แล้วบ้านแตกสลายขาดเลยใช่ป่ะ
บ้านแตกสลายขาดดี
โอเค กุ้งกับหอย ตกลงหอยนะ
หอยดิ เปิดไปเลยไทม์ไลน์อ่ะ โอ้ กลัวอะไรอ่ะ
ตอนแรกๆ ข่อยก็คิดว่าข่อยอะเป็นคนตลก ว้าย แต่พอข่อยส่องกระจก อุ๊ย ก็เป็นคนงามนี่ติ ว่าซั่น <laughs> ว่าไปสู่ว่าไป
ใจเย็น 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 ใจเย็น
อ้าว เริ่ม
นอนเลย
เฮ้ย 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 ของจริงว่ะ
ช้อนไผ่มันบางจริงว่ะ
ตักไข่ไอเนี่ยแล้วนะ
โอ้ย
เออ เออ
เฮ้ย ทำได้ไงวะน่ะ เฮ้ย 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 โอ้ย
นิดเดียว จริงว่ะ นิดเดียว เฮ้ย นิดเดียว
30 วิ กระวัง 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 เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ข้างหน้าหน่อย ไปข้างหน้า
ซ้าย ซ้าย กระมังมันตามเนี่ย ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย
ไปข้างหน้าหน่อย
ไป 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 ไป
ข้างหน้าซ้ายหน่อย
ซ้ายนะ ซ้ายนะ ซ้าย เออ ซ้าย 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 เออ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ซ้าย ซ้าย ซ้าย
ลูกไหนองุ่น หึ ลูกไหนองุ่น แล้วตอนเก็บมาทำไม่ดูเหรอครับ ว่าลูกไหนเป็นองุ่น ลูกไหนเป็นอะไร ทำไมมาให้คนซื้อดูล่ะครับ ดูให้เหรอ ลูกไหนองุ่น ตอนสดๆ น่าจะดูรู้กว่านี้นะ เนี่ยมันรวมกันสีเดียวกันหมดละ จะไปรู้ได้ไงครับ ลูกไหนองุ่น โอ้ย ตายแล้ว
เอาละฮะนี่ ฮะนี่ แล้วก็เว้าเพิ่นลำ แล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลือง ลำเลือง ลำเลือง แล้วก็เครื่องตั้งเครื่อง เครื่องอยู่เครื่องกิน ตีตาเด็กกะเด่นหน้าเด่นบาท ตาเด็กกะเด่นหน้าเด่นบาท บ่หาดตั้งหาดหาด ตั้งหาดกะลำหมูลำก่อนหาด ตั้งหาดกะลำหมูลำก่อน แล้วบ่ก่อนตั้งก่อน ตั้งก่อนก่อนเจ้าก่อนคอย แล้วเด้ออ้าย ค่อยไปสิปล่อย ก็รับก่อนดี แล้วก็มีตังมี มีคนละอย่าง มีตังต่างมันบ่คือกันกะเด้อคันต่างกัน ต่างคันละหันเป็นคันแก้ว
Dina dina rika suku bara. Dina dina.